สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง สิบเก้า นะคะ คุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า ค่ะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ วันนี้มาถึงวันศุกร์นะคะ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ตั้งหกมกรา ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับปีใหม่แล้วครับมีความสุขไหมครับเอาละครับกลับสู่สาระ
ค่ะกำลังจะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ของปีใหม่
ครับ
สัปดาห์แรกค่ะ
ยังจำข้อมูลดังต่อไปนี้ได้หรือไม่ ประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้ว
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เราได้นำข้อมูลชุดหนึ่ง
อืม
มาเสนอ
ค่ะ
แล้วถามว่า สังคมก็คือคนไทยทั้งแผ่นดินพี่เพื่อนน้องทั้งแผ่นดิน
อืม
จะเอาด้วยไหม
อืม
เอาข้อมูลชุดนี้ขึ้นจอเลยครับ
ไปชมไปชมกันเลยนะคะ
เอาขึ้นจอเลยนะฮะ เอาขึ้นจอเลยนะฮะ
นั่นก็คือ
เมื่อสัก สี่ห้า เดือนที่แล้ว เราเคย ออกมาส่งสัญญาณบอกกับสังคมบอกกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่า
อืม
กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬา
ค่ะ
กำลังจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า
MotoGP
MotoGP
MotoGP สองพันสิบแปด นะคะ ในปีหน้า
คืออย่างนี้ครับ ข้อมูลที่เป็นแฟ้มลับที่สุดนะครับเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วยังแฟ้มลับที่สุดนะครับ
แฟ้มลับไปไปไปควักมาเลยใช่ไหมจากแฟ้มลับ
สี่ห้า เดือนที่แล้วยังเป็นแฟ้มลับที่สุด อยู่ในลิ้นชักของใครบางคนแถวๆกระทรวงท่องเที่ยว
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ประมาณนั้นน่ะนะครับ เปิดดูไส้ในเห็นตัวเลข ตัวเลขที่ต้องใช้ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดแข่งรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก MotoGP แล้วตกใจ
ตัวเลขอยู่ที่
เงินที่ต้องใช้ในการจัดการแข่งขันต่อหนึ่งปีนะฮะ
หนึ่งปีค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาท
ค่ะ
ในโครงการที่เขาเตรียมจะเสนอเตรียมที่จะประทับรับรองเตรียมที่จะควักเงินของสังคมมาละเลงกันนั้นนะครับบอกว่า ในการบริหารจัดการจะสามารถมีรายได้จากสปอนเซอร์และบัตรเข้าชมปีละสองร้อยกับสี่ล้านบาท
อืมนี่เป็นรายได้นะทั้งสปอนเซอร์กับขายบัตร
หมายความว่าจะของงบอุดหนุนจากรัฐบาลในการจัดแข่ง MotoGP ปีละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
คือรัฐบาลต้องควักมาสมทบจ่ายกับโครงการนี้
จำได้หรือไม่ สี่ห้า เดือนที่แล้วเราตั้งคำถามสองคำถามรู้ไหม ไอ้ที่เขาจะจัดแข่ง MotoGP เนี่ยเขาจะไปจัดแข่งที่สนามของใคร
อืม
ประเด็นที่สอง ถามประชาชนบ้างหรือไม่สังคมเอาด้วยหรือเปล่า
เอาด้วยหรือเปล่า ที่จะต้องควักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนะเงินรัฐบาลที่จะอุดหนุนกับการแข่งขัน
เท่าที่ทราบนะครับทราบว่าไฟล์บังคับของเจ้าของลิขสิทธิ์ MotoGP ก็คือ ถ้าไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจะต้องเซ็นคราวละสามปี
อืม เท่ากับ
หมายความว่าในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่ง MotoGP นั้นนะครับต้องเซ็นทีเดียวสามปี
ค่ะ
หมายความว่าจะต้องเตรียมเงินในการจัดการแข่งขัน MotoGP ทั้งสิ้น หนึ่งพัน กับ ยี่สิบสอง ล้านบาท
เพราะว่าคูณสามไปเลยทีเดียวใช่ไหม
ใน หนึ่งพัน กับ ยี่สิบสอง ล้านบาทนั้น ส่วนหนึ่งจะเป็นงบอุดหนุนคือจ่ายขาดจากรัฐบาลให้ใครก็ไม่ทราบนะฮะเพื่อให้สามารถจัด
ค่ะ
MotoGP ได้เนี่ย
เป็นเจ้าภาพได้
ห้าร้อยสิบล้านบาท
ห้าร้อยสิบล้านบาทของสามปีใช่ไหมคะ
ย้ำอีกครั้งจัดแข่งที่สนามใครสังคมเอาด้วยไหมนี่ก็คือประเด็นที่เราจะขยายความผมได้แผ่นปะหน้าของแฟ้มนี้แล้วผมได้เห็นใบปะหน้าของแฟ้มนี้แล้ว
อืม สมบูรณ์แล้วนะ
รู้แล้วว่าจัดแข่งที่สนามของใคร
ค่ะ ที่ไหนคะ
เขาจะเซ็นสัญญาซื้อลิขสิทธิ์กันเดือนไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อืม อ่ะเดี๋ยวมีเวลามาขยายกันกักไว้นิดนึง
แต่ว่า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  <laughs> ไม่ได้กัก
อ๋อเหรอคะ
เรียงตามลำดับลาย
อ๋อ เรียงตามลำดับไหลนะ
เริ่มเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
รอสักครู่ อืม
จำได้ไหมครับเมื่อวานที่จริงสองวันมาแล้วนะครับเราได้สะกิดคุณผู้ฟังคุณผู้ชมให้ตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ย้อนกลับไปอ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยมีสองกลไกที่น่าสนใจ
ค่ะ
หนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
สองเรียกว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ประเทศ
ค่ะ สองชุดใหญ่สำคัญที่เป็นกลไกหลัก
ใครเข้ามาหลังการเลือกตั้งไม่ต้องคิดเยอะมีหน้าที่ทำ
ใช่ เพราะแผนวางไว้ละ
มีคนคิดให้ มีคนคิดให้แล้ว
ใช่ค่ะ มีแผน มีรูปแบบ มีกระบวนการวิธีการแค่ไป action อย่างเดียว
แต่นายกประยุทธ์นายกลุงตู่บอกว่ามันรอไม่ไหวปีสุดท้ายของรัฐบาลคสช.ต้องปูทางการปฏิรูปปูทางการทำยุทธศาสตร์ดังนั้นจึงใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ค่ะ
ตั้งคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปประเทศ
ใช่ค่ะ องค์คณะนี้มี สิบเก้า คนนะ
มีอยู่ สิบเก้า อรหันต์
ใช่ค่ะ
หัวโต๊ะนายก
แน่นอนค่ะ
ข้างๆรองนายกทุกคน
ทุกรองนายกจะนั่งอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ด้วย และที่เหลือก็จะเป็นประธานสนช ประธานสปท เลขาสภาพัฒน์ เลขากฤษฎีกา ผอ.สำนักงบ
หลังจากที่ตั้งกันไปเสร็จสรรพเรียบร้อยช่วงหยุดปีใหม่ท่านนายกก็มา
คิดงานต่อ
คิดงานต่อ
ใช่ หลังจากเสนอเรื่องคณะเตรียมการปฏิรูปไปแล้วก็คิดต่อไง
เกิดไอเดียกระฉุด
อืม
เกิดความคิดที่จะต่อยอดเอ๊ะกรรมการเตรียมการปฏิรูปควรจะใส่เรื่องปรองดองเข้าไปด้วยไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะปฏิรูปได้ก็ต้องปรองดองปรองดองเป็นปัจจัยพื้นฐานที่นำไปสู่การปฏิรูปประเทศได้
ค่ะ
เอ๊ะจะอย่างไร
จะใส่ไว้ตรงไหนอย่างไรดี จะออกแบบไว้แบบไหน
จะอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆนะครับทั้งเรื่องปฏิรูปทั้งเรื่องปรองดอง ในขั้นตอนของการเตรียมการในขั้นตอนปีสุดท้ายของรัฐบาลคสช
ค่ะ
ท่านนายกได้มอบหมายให้ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นทั้งกรรมการ
แล้วก็เลขา
และเลขานุการ ทั้งเรื่องปฏิรูปและเรื่องปรองดอง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นต่อไปนี้เราจะถอดรหัสคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปและปรองดองเวอร์ชั่นลุงตู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปกันที่นะคะ คุณสุวิทย์ เมษินทรีย์ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับงานหนักนะครับดร.สุวิทย์ครับดร.สุวิทย์ครับด้วยความเคารพครับคำสั่งตามมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ ออกมาแล้วใช่ไหมครับเรื่องกรรมการเตรียมการปฏิรูปแต่ ท่านนายกมีดำริว่าเอ๊ะใส่เรื่องปรองดองเข้าไปอีกหนึ่งจ็อบดีหรือไม่เอ่อเป็นดังนั้นใช่ไหมครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ยังไม่ได้ออกมานะครับ
อ๋อยังเหรอฮะ
ค่ะ
เพียงแต่เป็นดำริของท่านนายกนะครับในครม.
อืม
ว่าในปีใหม่นี้เนี่ยนะครับซึ่งรัฐบาลมีเวลาเหลืออยู่ประมาณปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะทำเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ที่จะต้องตอบโจทย์ประเทศไทยในอนาคตใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เราก็ได้ได้มีการขับเคลื่อนมาพอสมควรแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็การที่จะต้องไปผูกกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
ครับ
คือเพื่อเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมีเรื่องของการปฏิรูปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ในภายในกี่วันนะครับหลังจากมีรัฐธรรมนูญถูกไหมครับ
ครับ
ก็จะต้องมีคณะขึ้นมานะครับดูเรื่องของยุทธศาสตร์เตรียมการเพื่อเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
ยี่สิบ ปี
ครับ
เรื่องของปฏิรูปนะครับท่านนายกก็มีดำริว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของปรองดองด้วยนะครับมันจะได้นำพาประเทศไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ
ครับ โอเคโอเค
เพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของของ ว่าจะจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการว่าด้วยนะครับการ
ครับ
เรื่องของยุทธศาสตร์นะครับเพื่อการปฏิรูปและการปรองดองนะครับ
ครับครับเออด้วยความเคารพครับหมายความว่าที่บอกว่าใช้มาตรา
อืม
สี่สิบสี่ ตั้งคณะกรรมการชุดดังว่านั้นนะครับ
ยังยังไม่มีครับยัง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 ไม่ได้
ยังไม่ได้ออกคำสั่งนะ
ยังไม่มีครับยังไม่ขียังไม่มีครับ
ยังไม่มีคราวนี้สิ่งที่ต่อยอดแทนที่จะตั้งแค่เตรียมการปฏิรูปก็รวมถึงปรองดองด้วยในชุดเดียวกันตรงนี้ตกผลึกแล้วใช่ไหมครับว่าจะอยู่ในชุดเดียวกัน
ครับ เข้าใจว่าอย่างที่อย่างที่บอกนะครับมันมีงานอยู่สี่ชิ้นใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ที่ปีนี้ท่านนายกจะขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
อือฮึ
ก็คือชิ้นแรกก็คือเรื่องของการเตรียมการเพื่อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเพื่อจะกำหนดทิศทางประเทศไปข้างหน้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องปฏิรูปอันที่สามคือเรื่องปรองดอง
ครับ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยที่เราคุยกันถึงก็คือพูดถึงเรื่อง mini cabinet เรื่องของอะไรนะครับเพราะนั้นจะเป็นสี่
อ๋อครับ
อืม
เรื่องสำคัญที่
จะเป็นสี่เรื่อง
ที่คิดว่าจะต้องมี เป็นเรื่องที่จะขับเคลื่อนในปีนี้แต่สี่เรื่องสำคัญนี้มันเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นจึงต้องมีการบูรณาการในสี่เรื่องนี้ภายใต้คณะกรรมการชุดใหญ่ชุดหนึ่งที่
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ท่านนายกเป็นประธานนะครับ
ครับ จะมี
อืม
ส่วนส่วนสี่เรื่องแต่ละเรื่องก็จะมีคณะกรรมการของของของแต่ละเรื่องนะครับ
คณะเดียว
อ๋อแยกไปต่างหาก
อย่างที่เราทราบกันดีอย่างเรื่องของปฏิรูปใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็มีก็มี
ครับ
ท่านนายกท่านรองนายกนะครับมีรัฐมนตรีสำนักนายกแล้วก็ยังมีประธานสภา สนช
ครับ
และรองบวกกับสปทและรองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับครับดังนั้นดังนั้นจะมีคณะใหญ่เพียงคณะเดียวจะมีหนึ่งคณะใหญ่ส่วนคณะ
ค่ะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นครับ
ย่อยๆนั้นจะประกอบด้วยกี่คณะด้วยกันครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับมันมีสี่สี่คณะย่อยนะครับ
ก็จะเป็นสี่คณะ
ค่ะ จากสี่ชุดสี่เรื่อง
ก็จะเป็นสี่ชุดย่อย
อ่าสี่ชุดนะครับก็เป็นชุดว่าด้วยคือคณะใหญ่จะต้องบูรณาการสี่สี่เรื่องสี่ประเด็นสำคัญนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ให้เชื่อม
สี่เรื่อง
ครับ
โยงอืม
สำคัญนี้ ก็คือเรื่องยุทธศาสตร์เตรียมการเพื่อเพื่อไปรองรับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของปฏิรูปและเรื่องของปรองดองแล้วก็เรื่องของเรื่องของ
ปรองดอง
การขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ดร.สุวิทย์จะเข้ามาเป็นกรรมการและเลขาทั้งสี่คณะย่อยไหมครับ
ตามตามก็คร่าวๆเนี่ยกำลังกำลัง work กันอยู่นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวตรงคำสั่งหรืออะไรก็คงออกมานะครับมีความ
อ๋อแต่ว่า
อืม
ชัดเจนมากขึ้น
แต่ว่า
อันนี้อันนี้คงคร่าวๆเฉยๆนะครับณขณะนี้ก็กำลังเตรียมการ
ครับ
work กันอยู่ว่า
ครับ
ตัวของการขับเคลื่อนทั้งสี่เรื่องเนี่ยซึ่งจะต้อง มีเรื่องของการบูรณาการแล้วก็การเชื่อมโยงนะครับ
ครับ
เราจะทำงานยังไงนะครับในรูปแบบการทำงานครับ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าแต่ว่าที่ที่แน่นอนแล้วก็คือคณะใหญ่สิบเก้าอรหันต์ก็จะมีดร.สุวิทย์เป็นทั้งกรรมการและเลขานุการของคณะใหญ่
โดยโดยโดยตำแหน่งอะครับในอาจารย์สิบเก้าอรหันต์นั้นเป็นเรื่องของปฏิรูปนะครับเป็นเป็นเป็นหนึ่งในสี่คณะย่อยอะครับ
อ๋ออ๋อตกลง
เตรียมการ
สิบเก้าอรหันต์เป็นหนึ่งในสี่คณะย่อยนะ
คือคือต้องเรียนอย่างเรียนคุณทนายและคุณอมรรัตน์อย่างนี้ครับ
ค่ะ
ที่ออกมาเนี่ยคือคือในเรื่องของการปฏิรูปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
หนึ่งหนึ่งในในสี่เรื่องนี้คือเรื่องของปฏิรูปในในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยก็จะมีท่านนายกท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีสำนักนายกถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะอยู่เนี่ย
แล้วก็มีประธานสภา นิติบัญญัติแห่งชาติกับรองนะครับประธานสภาสปทกับรอง
สปทกับรอง อืม
แล้วก็มีสภาเลขาสภาพัฒน์เลขางบประมาณอะไรประมาณนี้รวมกันสิบเก้าท่าน
ครับครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในสี่คณะของของ ของของคณะใหญ่อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อเป็นหนึ่งในสี่คณะใหญ่
หนึ่งในสี่ อันนี้จะอยู่ในคณะไหนคะ
ครับ
ของสี่คณะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ
อันนี้ก็ก็คือคณะว่าด้วยการขับเคลื่อนการปฏิรูปเลยครับ
อ๋อ ว่าได้การขับเคลื่อนการปฏิรูป
อ๋อฮ่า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 
อ่าเพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าวันนี้เนี่ยเราอย่างที่เราทราบกันดีนะครับเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยมันมี
ครับ
มันมีแม่น้ำอยู่สามสายถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออ่าสายหลักที่โปรดที่ที่ทำงานในส่วนนี้ซึ่งต่อเนื่องมาจากสปชก็คือสปทถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือสายที่หนึ่ง
อืม
แต่สายที่สองเนี่ยในในเชิงของนิติบัญญัติแห่งชาติในเรื่องของกฎหมายต่างๆเนี่ย ทางสนชก็มีการขับเคลื่อนเพื่อเพื่อการปฏิรูปอยู่ในส่วนนี้ใช่ไหมครับใน
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่สามเอง
ครับ
ตัวครม.ตัวคณะรัฐมนตรีเองเขาก็มีการขับเคลื่อนการปฏิรูปนะครับของเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ณณวันนี้เนี่ยก็คือว่าท่านนายกมีดำริให้เอาแม่น้ำทั้งสามสายเนี่ยมามาคุยกันมาตกผลึกกันว่าทั้งหมดเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยอะไรคือ reform in action คือจะต้องทำให้การปฏิรูปเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆไม่ว่าจะจากแม่น้ำสายไหนก็ตามจะต้องมาตั้งดูว่าอันไหนซ้ำซ้อนจะได้เอาออก
ครับ ครับ
นะครับอันไหนที่มันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปแล้วก็จะจับจัดลำดับความสำคัญยังไงนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการที่จะให้เกิดผลนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจะให้เกิดเกิดผลในหนึ่งหนึ่งปีข้างหน้านี้มีเรื่องอะไรบ้างหรืออย่างน้อยจะต้องเริ่มต้นในหนึ่งปีข้างหน้านี้เพื่อจะทำให้เกิดผลในในสองถึงสามปีข้างหน้าหรือห้าปีข้างหน้ายังไงเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ
ครับ
ได้เอามาบูรณาการกันนะครับนี่คือวงของว่าด้วยการปฏิรูปซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เรื่องสำคัญนะครับภายใต้คณะกรรมการชุดใหญ่ครับ
ครับ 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 ครับ
อืม
แต่ถ้าอยากรู้ว่าในรอบหนึ่งปีสุดท้ายของรัฐบาลคสช.จะทำอะไรบ้างนะครับให้ดูคณะที่สี่ก็คือคณะยุทธศาสตร์สำคัญถูกไหม
ครับ อ่าครับครับ
รู้เลยว่าไอ้ที่เป็นโครงการเป็นมาตรการเป็นชิ้นๆเป็นรูปธรรมนะครับปีสุดท้ายที่เหลืออยู่จะทำอะไร
ครับ
อะไรบ้าง
บ้าง ให้โฟกัสไปที่คณะที่สี่
อย่างอย่างอย่างที่เรียนนะครับอย่างอย่างที่เรียนนะครับท่านนายกได้ได้ขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
หรือได้เริ่มเริ่มขับเคลื่อนในเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์ ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ Thailand สี่จุดศูนย์ ก็คือโมเดลนะครับขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือก็คือโจทย์นะครับว่า
ครับ
ถ้าเรามองดูว่าโมเดล Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะขับเคลื่อนยังไงนะครับ
ครับ
อืม
มันก็คือตัวนี้ในส่วนหนึ่งก็จะผ่านเรื่องของยุทธศาสตร์และก็นโยบายของรัฐบาล
ครับ ครับ ครับ
ในปีข้างหน้านี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่ง นั่นก็เรื่องที่หนึ่งขณะเดียวกันการที่ไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ได้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยการปฏิรูปอีกเยอะแยะเลยถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ที่จะไปตั้งไว้ว่าโอเคในการปฏิรูปจากนี้ไปในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่บูรณาการกันสามแม่น้ำสามสายเนี่ยจะไปตอบโจทย์ประเทศไทยในในสามเรื่องนะครับก็คือหนึ่งในบางเรื่องที่มันจะต้องซ่อมมีอะไรบ้างบางเรื่องที่ต้องเสริมและบางเรื่องที่ต้องสร้างประเทศไทยเพื่อไปรองรับแห่งอนาคตเป็นอะไร
อืม ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะไปอยู่ในทิศทางเดียวกันหมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือในในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยอย่างอย่างปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับเราก็มีการแก้ไขปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ไอ เค โอ ถูกไหมครับ
ค่ะด้านการบินอืม
เรื่องไอยูยู เรื่องอะไรเนี่ยครับนะครับปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่นะครับเราทางท่านนายกเองท่านก็มีนโยบายที่จะ empower หรือจะให้ทางกระทรวงต่างๆเนี่ยขับเคลื่อนในเชิง agenda หรือในเชิง
เนื้อหาสาระ
ที่เป็นเป็นวาระ agenda
เป็นวาระเร่งด่วน
ครับ
มากขึ้นนะครับเป็นเป็นวาระไม่ใช่แค่เร่ง
วาระหลักอืม
ครับ
ด่วนละ
ค่ะ
นะครับนอกจากเร่งด่วนแล้วเนี่ยก็คือมองไปข้างหน้ายังไง
ครับ โอเค
โจทย์ข้างหน้าเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากนะครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ
อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับครับ
อี อี ซี ถูกไหมครับ
อือฮึ
ค่ะ
ในเรื่องของอ่าอีกอีกอีกในในเรื่องของอ่าการขับเคลื่อนอ่าอย่าง
ระเบียงเศรษฐกิจ ค่ะ
ครับ
S curve นะครับ
ค่ะ
ในในเรื่องของ บี โอ ไอ
อืม
ในในเรื่องของแม้กระทั่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของอะไรทุกอย่างเลยนะครับที่ที่ออกมาเนี่ยที่จะมองไปไปข้างหน้า
โอเค
ค่ะ
นะครับก็จะถูก
ครับ
บูรณาการมาหมดเลยใช่ไหมคะ
พูดง่าย กรรมการ เนื้อบูรณาการละร้อยเรียงแล้วก็รับปรับความสำคัญ
ครับ
แล้วก็เน้นในเรื่องของการทำให้
ค่ะ
ครับ
เกิดผลเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้เกิดผลภายใน
ครับครับ
สิบสองเดือนข้างหน้า
โอเค โอเคเอาละครับคำถามสุดท้ายครับดร.สุวิทย์ครับก็คือการออกแบบทั้งส่วนคณะใหญ่คณะย่อยจะเสร็จสมบูรณ์จนกระทั่งสามารถออกคำสั่งตามมาตรา
อืม
สี่สิบสี่ แต่งตั้งเป็นทางการได้สักเมื่อไหร่ครับ
ได้เมื่อไหร่ จะเห็นเมื่อไหร่คะ
คือท่านนายกให้ให้โจทย์ให้ให้โจทย์นี้มานะครับว่าภายในอาทิตย์หลังปีใหม่ต้องมีการเรียก เชิญประชุมนะครับเพื่อจะเพื่อเพื่อมาพูดคุยกันในเรื่องของสี่คณะนะครับภายใต้คณะใหญ่อันนี้ครับ
อ๋อครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมการนะครับ
โอเค
แล้ว
ค่ะ
ได้ครับ
ก็แล้วก็คงจะ เห็นผลชัดเจนเมื่อมีการเรียกประชุมภายในอาทิตย์
ครับครับครับ ครับ
หลังคุยกันไปรอบหนึ่ง
หน้าครับ
โอเคได้ครับได้ครับขอบ
ใช่ไหมคะ
ตอนตอนที่มีการคุยนอกรอบกันอยู่นะครับแล้ว
ครับ โอเค
อ๋อค่ะ
ก็คงมีมีท่านนายกคงจะเรียกประชุมนะครับแล้วก็เพื่อเพื่อมา
ได้ครับ โอเค
เปิดประชุมครั้งแรกเพื่อจะมาดูว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ยังมีภารกิจอะไรแล้วก็โจทย์คืออะไรแล้วก็จะต้องทำให้เกิดผลไปในปีข้างหน้ามีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับดร.สุวิทย์ครับ
ครับดีครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ค่ะ
พักสักครู่ฮะ